อารมณ์ดีแล้วสิเขียนเลขให้ดอก
เออ เดี๋ยว กราบสวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องศักดิ์พารวยครับ มื้อนี้ศักดิ์พารวยมาหาน้องพิมพ์นะครับเนาะ ได้นำน้ำมาให้น้องพิมพ์ปกตินะครับ มื้อนี้ก็เอาบัดนี้สิเข้าป้าเข้าไปบอกไปคุยกับน้องพิมพ์นะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับศักดิ์พารวยด้วยครับเด้อ ไปตามศักดิ์พารวยไปหาน้องพิมพ์ครับ
แบบได้คิด เขียนบ่เป็น
เขียนบ่เป็น
สิเขียนตัวใดว่ามาดู สิเขียนให้ สิเขียนเลขตัวใด
เขียนบ่เป็นแล้วกันเอา
ใส่เขียนตัวใด
เขียนบ่เป็นว่าซั่น ใส่ละ ใส่ละ หน้าใดของเพิ่นเขียน น้องพิมพ์เขียนหน้าใดก่อน เปิดดูบ่อย นี่ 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 หน้านี่แดงๆ นี่ แม่นบ่ บ่แม่น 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 บ่หันเห็นว่าเป็นเลขอยู่
เป็นยังบ่ 77 ยัง
หน้าใดก็คือน้องพิมพ์
อันนั้นเขียนไว้ซื่อๆ เด้
เออ นี่
เออ นี่
โอ้ นี่เด้ 13 ตัวนี้
เขียนได้ เขียน 13
613
น้องคิมเขียนตัวใดก็
กิน
น้องพิมพ์เขียนแล้วบ่ลูก
เขียนแล้ว นี่เด้
น้องพิมพ์เขียนตัวใดครับ
613 อีกแล้ว
ฮะ ตัวไหนครับพ่อ
613
หนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หก
413
1613
โอ้ เอามาเจอพอดีเลย
อันเทิงนี่ 04 นี่ 04
ดีใจไหมลูก
เห็นบ่นี่ 04
แม่นอีหลี
เทิง 04
มัน 60
เอาพี่อาร์ต มันจะตรงกับเลขหลักกิโลแท้
กับ 613 นี่คือน้องพิมพ์เขียนให้ เพิ่นอารมณ์ดีเขียนให้ เห็นบ่นี่ 04
อ่ะ ขอถ่ายจักบาทเนี่ย มาเข้าเพิ่งเข้ามาครับ โอ้ ตัวไหนรอดทีนี้ มีเห็นแต่ 13 นะครับ 613
04
04
เออ อันนี้ก็สิเป็น 613
1613 ป่ะครับ
613
บ่ ทำไมผมเห็นเป็น 1613 วะทีนี้
1613 นะครับ
1613 บ่
แม่น คราวก่อนก็เขียน 72 นะ แต่ว่า
613
น้องมันยังไงคือน้องพิมพ์บอกว่า69อย่างเดียวแต่ว่าตัวเลขเป็น72
อืม
FC บางท่านก็เห็นอยู่
ตอนนั้นเราไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตอนนั้น
ขออนุญาตอันเขียนใส่
ครับ
ไม่ได้เขียนลงสมุดเนาะ
ทั้งขางไว้ได้บ่เนี่ย
ใช่
เขียนเอาน้องพิมพ์เขียนดูน้องพิมพ์
เขียนได้บ่
ไม่ต้องเขียนหรอก
เขียนดู
บ่ต้องเขียนเอาจังซี่แล้วเนาะ
เอานี่แหละใช่
ก็เพิ่งเอา
ก็เพิ่งเอา
เอาเบิ่งเอาว่าซั่นให้เบิ่งเอาติน้องพิมพ์
ในชี้ดูลูก
ให้เบิ่งเอาบอกเป็นตัวบ่ได้
ตรงนี้
อืม โอ้
โอ้เลข3คือชัดเถอะวะ
13นะครับ
13คือชัดเถอะวะ1613อีหลีอะ
ชัดไหมครับคุณพ่อ
ชัดครับ
น้องพิมพ์ว่าตัวใดเอา
เออ
เลขหยังลูก
แต่ยังไม่รู้
เลขหยังบ่
เด็กยังบ่รู้
พิมพ์เขียนเป็น
เขียนเป็น
ฮะ
พิมพ์เขียนเป็น
พิมพ์เขียนเป็น
แต่บ่รู้ว่าเลขหยัง ให้เบิ่งเอาบ่ค่ะ เบิ่งเอาว่าซั่น
อื
มื้อนี้น้องมื้อนี้อันอารมณ์ดีบ่ค่ะ
ม
มื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดี
น้องพิมพ์กินข้าวกับหยัง บอกปูดู
ไปถามดู
วาย
เสียงหัว โอ้ยค่ะ ถามดูไปให้เด้อค่ะ
อืม คือเป็นไงครับคุณพ่อชัดชัดชัดไหมครับน้องน้องเขียนเองเหรอครับอย่างนี้
คุณพ่อว่าตัวใดเอาคุณพ่อว่า
เขียนเองครับ
คุณพ่อ
ให้
ผม
ว่าตัวไหน
คุณพ่อเบิ่ง
ก็เห็นเป็น04แหละครับ40 นี่แหละ
04 ครับ
แล้วก็1613ครับ
1613
น้องแค่เรียนหนังสืออาทิตย์เดียวนะครับแต่ว่าเพิ่นเขียนได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่รู้หรอกว่าเป็น เลขราคาส่ำใดเลข
เขียนเพิ่นก็บ่เคยฮู้หรอกว่าตัวหยัง
อ่านว่าจังใดนะครับ
เขียนดอก
อืม
ค่ะ
แม่แก
เขียนให้จังซี่
จ้า
เห็นไหม
เฮาตีเอา
ครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
โอ้หลัง
คือหูยินข่าวว่าอันเมื่อ คืนบอกเพิ่นบอกคุณแม่ตัวใดก็สิว่า3ตัว
โน้มื้อเช้านี่จ้ะ
เมื่อเช้านี่บ่ครับ
เพิ่นบอกจังใดคุณแม่มื้อเช้า
694เด้เนาะเพิ่นว่ามื้อเช้า
อืม
694 จ้ะ
694
อืม
694หรือ964นี่ล่ะจ้ะ
อืมเพิ่นเว้าเองบ่ครับ
ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเองจ้ะ
โอ้เองครับ
โอ
เอาเพิ่นบอกเพิ่นอยากบอกเพิ่นบอกเลย
้ อืม
คือมันเป็นจังหวะที่ทางช่องได้มาพอดี
อืมแม่นแล้ว
มาพอดีก็น้องก็เขียนพอดี
เอาน้ำ มาให้พอดีเนาะ
เออ
เอาน้ำมาให้น้อง
มื้อนี้เนาะ
อืม
อื
ค่ะเพิ่นก็เลยอันว่าอันบอกจังได๋บ่ทันได้เขียนให้อยู่
ม ครับ
<laughs> กล่องว่าท่านว่างั้น
เออ ก็
อืม
บาง
แม่นบ่
FC บาง FC
อืม
บ่ทันได้เขียนแม่นบ่
ก็บอกว่าอย่าถามน้องบ่อย
อืมอย่าถามเอออย่าถาม
แต่ว่ามันมาถูกจังหวะพอดีนะครับ FC ก็เลยเอ้าขอ
เอาน้องบอก
ถาม
ถ่ายทำให้ FC ดูอีกรอบนึง
ตั้งกล้องแทบไม่ทันแล้ว
ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยครับ
น้องบอกเองเด้อค่ะบ่ทันได้ถามเนาะ
ครับผม อ๋อเขียนอีกแล้ว
น้องบอกเอง มันเขียนเนาะมื้อนี้
<laughs> อันนี้เป็นแนวทางนะครับ
เขียนไม่ออก
เอาอันใหญ่ลูกอันใหญ่
โอ้
หันหัวไหมกวาดตั้งนี้จ้ะ กวาดตั้งนี้ เออ
แต่ 131
เขียนเป็นว่าเอาตัวโคโลเลย
ชัด
เอาหน้าใหม่ก็ได้ลูก
น้ำไม่ก็ได้มันเขียนไปเลย
ไม่ชัด นี่หมุนหมุนเดี๋ยวนะ หมุนหมุน
บ่เป็นหยังไปปากกาไม่ค่อยออก
โอ้ยไม่มี
นี่ของแท้เลยของอีพ่อ
เอาอันนี้ก็ได้อะ
น้องพิมพ์นี่ลูกอันนี้เขียนสวย พี่เป็นอะไร
น้ำไม่ซ้ำมันไล่ทับอันเลขอ่ะ
เก็บเอา
ทำเถอะ
เออตัว
ตัวใดโอ้ตัวนี้ว่าซั่นน้องพี่แม่เอาตัวนี้ว่าซั่น
เลขยังลูก
เพิ่นเขียนเลขสองใบเนาะ
ว่า ดีกว่า
เอาตัวนี้ดีกว่าว่าซั่น โอ้เอาตัวใดดีกว่า
นะเอาตัวไหนดี
สี่อีกเนี่ยโอ้ยเอาแผ่นนี้แผ่นนี้ว่าเอาบ่
เอา
เอาคือกันเอาตัวใด
เอาสั้น
เอาตัวนี้
เอาหนึ่งทั้งล่างโอ้13
1613
โอ้เขียนให้สองอันใช่ไหมครับเนี่ย
613
613
แม่น613
เออ613เนาะเออเป็นเลข3ตัวพอดีเนาะ
แม่นกับ04
โอ้เอ้าคือ613นี่คือเขากับเลขถูก
ฮะเขาก็เลขถูกเลข FC
เออเลขถูกเลขถูกเลขเซมซี่แม่
เอาตีซอยกันเด้อค่ะ FC
ที่แรกเพิ่นก็ได้13
ต้องใส่ความสามารถในการตีเนาะเพราะว่าน้องเขียนเลขว่าเป็น
อืม
อันที่สองน่าสิเป็น114กับ54เนาะค่ะ
อืม
อันแรกสิเป็น04กับ
แม่น
613ค่ะ
คือน้องเขียนสองรอบใช่ไหมครับ
เขียนสองรอบ แต่ว่าเพิ่นสีใส่ใบนี่เป็นพิเศษนี่
อืม
ปากกาสีดำนี่
อืม
เพิ่นเอาตัวนี้ดีกว่าเพิ่นว่า เนาะเพิ่นเขียนเลขบ่เป็นมันก็เลยตีบ่ออกว่าเป็นเลขตัวไหน ตีคร่าวๆคือ04กับ613กับ114 54เนาะค่ะนี่คือการตีออกมาคร่าวๆนะคะกราบขอบพระคุณ FC ที่ได้เข้ามาติดตามในคลิปนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะขอบคุณ FC หลายๆนะคะเข้ามาให้กำลังใจทางน้องพี่
ครับนี่ก็คือเป็น น้องพิมพ์เพิ่นเขียนให้เนาะครับเนาะมื้อนี้พอสบายได้เอาน้ำมาให้2แพ็คนะครับก็พร้อมครับ ได้นำอาหาร เล็กๆน้อยๆนะครับขนมมาต้มมาให้เด็กน้อยตามภาษานะครับเด้อ FC กะตีนะครับเด้อนี่คือเป็น ตัวเลขที่น้องพิมพ์เขียนให้ครับส่วนที่เข้าใจว่าเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ FC นะครับเด้อขอโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมอันเล็กน้อยเขียนกับเป็นหนังสือเนาะครับเนาะเอาค่ะเบิ่งเอาครับตีเอาครับแต่ว่าอัน FC ที่ตีไว้ให้คือ613นะครับเนาะ613 316แล้วก็04พร้อมครับเด้อ มี04พร้อมแต่ว่า FC ที่เป็นตีเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ FC นะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ
ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่อง